สนับสนุนโดยยาสีฟันแอตตาเซนบรรเทาอาการปวดฟันเหงือกบวมเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก 0856471234 ส่งฮอดบ้าน
ห่วยเฮ็ดหยังดูนี่คือก้มหน้าก้มตาคักแต่ว่าฝนมีสิไปทางหญ้าซะบ่
บ่แล้ว ช่วงนี้ข่อยมีปัญหารุมเร้าตัว
โอ้ปัญหารุมเร้าว่าติ
เออ หลายคือหยังนี่
เอา
จึงได้มานั่งฝนมีดอยู่นี่
คือว่าจังซั่น
กะว่า ฝนเข้า ย่างไปใส่ขาดปัดขาดปัดเลยนะ
ห่วย
มันเป็นจังไดคักแน่แท้
ใจเย็นๆทิดมีหยังค่อยเว้าค่อยจากันเถอะตัว
โอ้ย แนวจังซี่มันค่อยเว้าค่อยจากันบ่ได้
เอา เว้ยจะสุใส่มีดผ้าลาเหล็กนะเว้ย
โอ้ยบ่ใส่มีดพร้าลาลิกมันก็แก้ปัญหาบ่ได้นี่ละ
เอา
มันเว้ากันบ่ได้แหม
มันยากปานนั้นติดูนี่
โอ้ยสิมาเสียเวลาเว้าเฮ็ดหยัง
เอา ว่าไปอีกแล้วเนาะ
ว่าสิบ่หัวซาแล้ว
ดีแล้วบ่หัวซ่านั่นน่ะ
เจ้าบ่เจอคือข่อยเจ้าบ่เข้าใจดอก
เว้ยอดเอาเฮาว่าหั่นน่ะเพิ่นว่าโมโหหายพาโตตกต่ำ
เออ
เฮ็ดหยังก็สร้างตัวจะสุใส่โทสะแม่เว้ย
ข่อยบ่ได้ใส่โทสะ ข่อยใส่โลหะนี่นะ
ว้า โอ้ยเนาะบอกบ่ให้ใส่โทสะมาใส่โลหะมันก็เดียวกันตัว
ปัญหานี่ข่อยต้องแก้ด้วยตัวเอง ข่อยต้องสะสางให้มันแล้วภายในมื้อนี้ บ่ซั่นแม่ข่อยด่าหูดับตั้มใหม่อีก
ปัญหาอิหยังดูนี่มันผิดหลายเถอะบ่
ปัญหามันรุมเร้าหลายคือหยังเนี่ย
เอาบ่ปันฟังดู
จักนก จักหนู
เออ
จักหญ้า
เออ
เครือไม้
โอ
ขืน้เต็มเหล่านึงฮกคือหยังนี่
ว้าย หญ้าขึ้นเต็มเล้า
แม่น
โอ้ยบักภาคกี้สิ้นมึงเอ้ยเนาะน่ะบอกปัญหารุมเร้ามึงนั่น
เออ เรามาตักเข้าไปสีย่ำไหนกัน จักหายจักจมไม่ค่อยอยู่ว่าซั่น
เป็นเงือดไหล
จักมาสูนอยู่นี่
ว่ามันเรื่องข้อขาดบาดตายกูคิดนำบักคักหนึง บ่ได้แทนหญ้าลุ่มเล้าว่านั่นเถาะหกหั่น
เออ บอกมา หงุดหงิด เขาเลยละผ้านี่ก็ไปก็ดอกคน
เสียวหัวนะมึงเด้เนาะ หัวมันสิเป็นอิหยังซะดอก เอาฟันฟัน เอา เฮ้ยดูนะครับเอา ลุ่มเรามึงลุ่มเรามึงขาเลยเอ้ยฟันเอา